ก็บอกว่าเออก็เห็นด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวขอปรึกษาแม่บ้านก่อน บอกว่ากรรมใดที่ทำแล้วโดยไม่ปรึกษาหารือกันกรรมนั้นจะยังความเดือดร้อนใจในภายหลังถ้าเกิดวันนี้เราใช้อำนาจสิทธิ์ขาดสั่งเออยกให้ แต่เสร็จแล้วถ้าเกิดคนอื่นเขาไม่เห็นด้วยแต่วันนี้เขาไม่กล้าพูดเดี๋ยววันหลังเราเดือดร้อนแน่ เดี๋ยวฝ่ายค้านจะมาตามประท้วงกัน นะเพราะฉะนั้นก็ขอให้โอกาสได้ปรึกษากับครอบครัวเป็นต้นก่อนเขาว่างั้นฉันใด เราทั้งหลายก็เหมือนกันเราต้องมีโอกาสได้ทบทวนเหมือนกันนะในสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัตินั้นในทางโลกแต่ละเดือนแต่ละปีเขายังมีการทบทวนเลยใช่ไหมฉันใดบุญกุศลคุณงามความดีนี่เราต้องมาทบทวนเหมือนกันเนี่ยนะอันนี้ก็ถือว่าขวบปีที่จะไปอินเดียอีกรอบแล้ว ก็ต้องมามาทบทวนเหมือนกันว่าเราเจริญกุศลกันแค่ไหน นะเจริญกุศลด้วยสุขโสมนัสเพิ่มขึ้นไหมศรัทธาเพิ่มไหมวิริยะเพิ่มไหมสติเพิ่มไหมสมาธิเพิ่มไหมปัญญาเพิ่มไหม ปีนี้ก็จะไปอีกก็เลยมาคิดดูว่าถ้าไปแล้วเนี่ยรู้จักพระพุทธเจ้าน้อยกว่าเก่านี่ถือว่าเสียหายมากหรือถ้าฉลาดเท่าเก่าไปกราบเท่าเดิมคิดได้เท่าเดิมอะไรเท่าเดิม โอ้แสดงว่าถูกตอนมาตั้งปีหนึ่ง สติปัญญาถูกตอนถูกบอนไซสหมดสภาพเลยนะไม่เติบไม่โตอะไรเลยน่าสงสารขนาดไหนคิดดูให้เวลาตั้งสามร้อยหกสิบห้าวันให้วันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนะ ให้มีเวลามากมายแล้วถ้าไม่เจริญขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฉันใดผู้ที่ศึกษาคำสอนเนี่ยต้องหมั่นทบทวนตัวเองบ่อยๆว่ากุศลที่เราเจริญนี้เป็นวิเศษภาคิยะไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่สรรเสริญการหยุดอยู่แห่งกุศลธรรมจะกล่าวไปใหญ่ถึงการถอยหลังเล่าบุญกุศลเราเจริญเนี่ย เราเจริญเติบโตขึ้นขนาดไหนและที่สำคัญที่สุดเราเจริญบุญกุศลเนี่ยเราเจริญเอาใจใคร ตั้งคำถามนะว่าถ้าเราจะเอาบุญทำบุญเนี่ยเอาใจใคร ถามให้บ่อยๆเหมือนกันนะ คนที่เราควรจะเกรงใจมีสองคนเท่านั้นแหละ หนึ่งตัวพระพุทธเจ้าสองตัวเอง คนที่รู้จักเกรงใจตัวเองเรียกว่าคนมีหิริเนี่ยนะ คนที่เกรงใจพระพุทธเจ้าเรียกว่าคนมี โอตตัปปะ มันก็มีหิริและโอตตัปปะใครที่มีหิริโอตตัปปะอย่างนี้ก็เจริญได้แต่ที่สำคัญว่าเอาแต่ใจตัวเองกับเกรงใจตัวเองนี่คนละอย่างกันนะฟังให้ดี เอาแต่ใจตัวเองนี่เป็นยังไง อันนั้นคิดแบบเด็กๆกันนั่นแหละเอาแต่ใจตัวเองมีเหตุผลสักอย่างแต่ถ้าเกรงใจตัวเองแล้วบอกว่าตัวเองทำไมจะต้องทำเรื่องที่ตัวเองไม่สบายใจด้วย เนี่ยนะทำไมเราจะต้องสร้างความเสียหายให้กับตัวเองด้วย แล้วพระพุทธเจ้าหวังประโยชน์หวังความสุขให้แก่เราเราเกรงใจพระองค์ขนาดไหนที่จริงเกรงใจตัวเองกับเกรงใจพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมที่ควรเจริญหรือควรละ ควรเจริญนะเป็นอริยทรัพย์นะหิริโอตปะเป็นอริยทรัพย์เป็นธรรมที่ควรเจริญเพราะถ้าเราเกรงใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเท่าใดเท่าใดแปลว่าเราเจริญขึ้นเท่านั้นนะ แต่ถ้าเรารู้สึกเกรงใจคนอื่นขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเกรงใจแม้กระทั่งลูกเล็กเด็กแดงใครก็เกรงใจไปหมด ดูท่าเริ่มป่วยแล้วนะนั่นนะ ต้องหาหมอหาหมอแล้วล่ะ หายาอะไรสักได้ให้มันรักษาโรคเรานั้นนะนะก็คือคนที่น่าเกรงใจที่สุดเนี่ยก็คือเกรงใจตัวเองแต่ทีนี้วิจารณญาณต้องแม่นยำ อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษสิ่งที่เราทำอยู่นี่เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เราจริงหรือ แน่ใจนะสบายใจนะอะไรเงี้ยก็ถามตัวเองเราจะได้เกรงใจตัวเองมากขึ้น ถ้าหากว่าเราจะทำบาปทำอกุศลเราบอกว่าเรายินดีที่จะรับผลผลแห่งการกระทำเหล่านี้ด้วยตัวเองใช่ไหมเต็มใจที่จะรับวิบากที่เรากระทำเหล่านี้ใช่ไหมถามตัวเองบ่อยๆบ่อยๆเราก็จะได้เกรงใจตัวเองเป็น คนที่เกรงใจตัวเองเป็นเนี่ยนะเรียกว่าคนที่มีปัญญา จะไม่เบียดเบียนตัวผู้อื่นคนที่เกรงใจคนอื่นเป็นเนี่ยจะมีกรุณา นะจะมีกรุณา นะพันปัญญากับกรุณาเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเป็นคุณธรรมที่สร้างความเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ด้วยพระองค์เองด้วยปัญญาช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นด้วย กรุณาเนี่ยนะเพราะกรุณาแต่ว่าผู้ที่มีปัญญาและมีกรุณามีปัญญาไม่เบียดเบียนตัวมี กรุณาแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยนะก็ต้องหมั่นหมั่นอธิษฐานหมั่นสมาทานให้กุศลธรรมเนี่ยเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าคิดว่า ถ้าเป็นทางโลกเนี่ยนะ แม้กระทั่งค้าขายเป็นต้นเขายังคิดเลยว่าปีนี้สินค้าของเขาจะมียอดเพิ่มเติมขึ้นขนาดไหน นี่ภายในเนี่ย เดือนนี้ถามว่าวันนี้ของปีหน้า เราต้องมีศรัทธาขึ้นอีกเท่าไหร่เคยเคยคิดอย่างนี้ไหมลุงเรืองคิดไหมว่าปีหน้าเนี่ยวันนี้ของปีหน้านะศรัทธาจะต้องคูณอีกเท่าตัว รู้จักพระพุทธเจ้าอีกเท่าตัว เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าอีกเท่าตัวไม่ใช่ว่าปีนี้ก็สวดมนต์เท่านี้ปีหน้าก็อรหังตามเดิมเนี่ยคิดอยู่ได้เท่านี้อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาหน้าเบี้ยวอย่างนั้นน่ะโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเพราะเขาไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะอรหังปั๊บเนี่ยปีติขึ้นเลยเข้าใจมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น อ่ะนะสัมมาสัมพุทโธก็ เข้าใจซาบซึ้งมากขึ้นนั้นไล่เลยศรัทธาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรทุกบทเนี่ยโอ้ยเลื่อมใสจริงๆเลยมั่นคงไม่หวั่นไหวปีที่แล้วเข้าใจนิดหน่อยเองปีนี้เข้าใจขึ้นมาตั้งเยอะปีหน้าจะต้องเยอะกว่านี้อีกสิบเท่ายี่สิบเท่าสิบปีข้างหน้าจะต้องเจริญอย่างเดียว ชาติหน้าไม่แน่เพราะมันไม่ได้ศึกษาแล้วก็อาจจะจบแล้วมันก็พยายามศึกษาชาตินี้ให้มันดีแล้วก็ศีลของเราเป็นยังไงกุศลศีลของเราเนี่ยเรารักษาเจตนาเหนียวแน่นขนาดไหน รักษาศีลกับรักษาสติกเกอร์มันคนละอย่างกัน รักษาสติกเกอร์ก็เหมือนกับรักษาเสื้อวินมอเตอร์ไซค์แค่นั้นนะ แต่ว่าถ้ารักษาศีลนะเป็นยังไงก็รักษาตัวกุศลเจตนาวันวันหนึ่งเรารักษาเจตนาใจของเราบ่อยไหม ใจที่ปรารภที่เว้นจากการฆ่ามีบ่อยไหม มันมีกำลังขนาดไหนแล้วตอนนี้ นะเราก็มาไล่ดูนะเจตนาในกุศลกรรมบท เราขนาดไหนเจตนาที่เว้นจากเอาถือเอาสิ่งของของผู้อื่นเนี่ยเรามองเห็นของของผู้อื่นคิดยังไงบ้าง เรามองเห็นเพศเพศตรงกันข้ามกับเราที่ไม่ใช่คู่ของเราแล้วเราคิดยังไงเห็นไหมสิ่งใดที่เราจะพูดถึงเนี่ยเราเราเราหวงแหนอริยทรัพย์ของเราไหมที่เราจะพูดถึงแต่ละอย่างแต่ละอย่างเราแน่ใจนะว่าเราพูดด้วยสัมมาวาจาเรามั่นใจนะว่านี้จริง นี้ ไม่ใช่สร้างความร้าวรานแตกแยกนี้เป็นคำพูดที่ไม่ได้ มุ่งประทุษร้ายผู้อื่นซึ่งเป็นคำที่เราเองก็ยินดีที่จะฟังคำนี้จากผู้อื่นกล่าว บอกว่าถ้อยคำที่ใครใช้คำได้ดีก็คือแม้แต่ตัวเองก็ยังฝากอยากฟังคำประเภทนี้จากผู้อื่นนั่นแหละเรียกว่าคำไม่หยาบเพราะตัวเองยังอยากฟัง แต่ถ้าอยากให้แต่ผู้อื่นฟังตัวเองไม่อยากได้ยินนะคำหยาบแน่นอน นะคำเดียวกันนะถ้าตัวเองไม่อยากได้ยินอ่ะแต่อยากพูดให้เขาฟัง แต่ตัวเองไม่อยากฟังอันนั้นคำหยาบ อันนั้นเราเรามีเจตนาในการใช้คำอย่างไรและคำที่เราพูดเนี่ยมันเป็นประโยชน์แก่เราจริงหรือและมันเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังจริงหรือ ถ้าคำใดที่เราพูดแล้วเราก็ไม่ได้ประโยชน์แม้แต่นิดเดียวผู้ฟังทั้งหลายก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยคำพูดนั้นเป็นเพ้อเจ้อโดยส่วนเดียว เพราะว่าผู้พูดก็ไม่รู้ว่าพูดให้มันเป็นอะไรคนฟังเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฟังให้มันเป็นอะไรอันนี้คำพูดลักษณะนั้นเป็นเพ้อเจ้อ นะยังประโยชน์โลกนี้ไม่สำเร็จยังประโยชน์โลกหน้าไม่สำเร็จนอกจากนั่งสนทนาฆ่า เวลากับตัวเองไปพร้อมกัน พวกพลีชีพเป็นรายนาทีเนี่ยนะทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวก็หมดชีวิตไปชาติหนึ่งละ มันก็แล้วอีกอันหนึ่งเลยนะเจตนาคืออโทสะหรืออัพยาบาทของเรามีกำลังเพิ่มขึ้นไหมเราลองสังเกตถามใจเราเหมือนกันว่าปีนี้เรารู้สึกว่าเรามีเมตตาขึ้นมากไหม หรือว่าเอาใจแต่เอาแต่ใจตัวเองเก่งกว่าเดิมขึ้นอันนี้ต้องถามบ่อยๆเหมือนกันนะเรามีอโทสะมีกำลังยิ่งขึ้นไหมหรืออัพยาบาทมีกำลังขึ้นไหมกุศลกรรมบทข้อนี้มีกำลังขึ้นไหมหรือ เอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นหรือเรียกว่า หงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวง่ายโมโหง่ายฟังเรื่องอะไรทุกเรื่องไม่สบายใจได้หมดเลยเรื่องไม่เป็นเรื่องในความรู้สึกนึกคิดของเรามันเรื่องใหญ่ไปหมดเลยถ้าอย่างนี้กุศลกรรมบทเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อัพยาบาทไม่ค่อยจะมีกำลังเท่าไหร่ เพราะว่ากุศลธรรมเกิดขึ้นมันไม่มีหรอกที่เป็นโทสะ นี่ต่อไปอนาภิชาเนี่ยนะอนาภิชาแล้วก็จิตใจของเรานี่มุ่งสู่อะไรกันแน่สิ่งที่เราต้องการนี่เราเราอยากได้รูปใช่ไหม มาตรวจสอบตรวจสอบถามตัวเองว่าเราอยากได้รูปใช่ไหม เราทำทุกอย่างเพื่อรูปเพื่อเสียงเพื่อกลิ่นเพื่อรสเพื่อโผฏฐัพพะใช่ไหมเราต้องการแสวงหาวัตถุกามใช่ไหมถ้าต้องการแบบนั้นโหยหิวต้องการแบบนั้นเพิ่มเติมยิ่งขึ้นเรียกว่า อภิชาเรามีกำลัง นะแต่ถ้าเราต้องการกุศลธรรมยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรียกว่าอนัภิชา ต้องปรารถนาเพิ่มพูนกุศลธรรมนี่เป็นอนัภิชาแต่ถ้าต้องการวัตถุกามทั้งหลายเป็นอภิชาแต่ปรารถนาความเจริญแห่งกุศลธรรมเป็นอนัภิชา แล้วสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะสัมมาทิฏฐิเราเป็นอย่างไรกัมมสกตายานเราเป็นอย่างไรวิปัสสนาญาณเราเป็นอย่างไรเราเข้าใจคำสอนขนาดไหนอะไรอย่างไรก็อยากจะกล่าวเพื่อการทบทวนในบุญกุศลคุณงามความดีโดยเฉพาะมนุษยธรรมคือกุศลกรรมบทสิบมนุษยธรรมคือกุศลกรรมบทสิบของเราเป็นอย่างไรเพราะว่าตกนรกขึ้นสวรรค์ คุยกันที่ไหนใครบอกได้ใครพยากรณ์เรา กุศลจิตในใจเรานี่แหละจะเป็นตัวบอกเราทั้งหมดพันคนที่เจริญกุศลธรรมระดับสูงยิ่งไปยิ่งเกรงใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเกรงใจโดยเฉพาะเกรงใจที่เป็นบุญเป็นกุศลถ้าถ้าปล่อยให้จิตเป็นบุญเป็นกุศลได้บ่อยๆเท่าใดก็เป็นคนที่เคารพตัวเองเนี่ยนะคนที่มีความเคารพยำเกรงต่อตัวเองเรียกว่าหิริโอตปหิริมีกำลังถ้าเข้าใจซาบซึ้งในพระคุณของพระพุทธเจ้าเท่าใดเราก็จะเคารพพระองค์มากเท่านั้นโอตตัปปะของเราก็จะมีกำลังหิริโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้แห่ง ศีล หิริเหตุโอตตัปปะเป็นเหตุใกล้แห่งศีลเราก็จะเพิ่มพูนบุญกุศลที่เรียกว่าเจตนาที่เป็นศีลได้บ่อยๆขึ้น พูดถึงว่าในโลกของคนที่ทำบาปทำอกุศลเนี่ยเขาคิดเรื่องบาปเนี่ยคิดเยอะไหม ถามว่าสมมติว่าใครวางแผนฆ่าสักเรื่องหนึ่งอะนะ วางแผนจะฆ่าสัตว์ฆ่าฆ่าแม้กระทั่งฆ่ามดนะ วางแผนจะฆ่ามดนี่ก็คิดเยอะนะจะฆ่าปลวกฆ่า สุนัขฆ่าหมูฆ่าไก่ฆ่าคนฆ่าทำสงครามเนี่ยพวกนี้คิดมากทั้งหมดเลย ถามว่าเจตนาที่งดเว้นจากมาปาณาติบาตของเราเนี่ยเอามาคิดบ่อยไหม เอามาวางแผนเป็นเรื่องเป็นราวเลยไหมว่าเรื่องนี้เราก็ต้องไม่ฆ่าปลวกเอามาไล่ไม่สมควรแก่การฆ่าโดยประการทั้งปวงมดแมลงก็ไล่ไปเรื่อยๆไม่มีเหตุผลใดที่เราต้องฆ่า อธิบายไม่ได้เลยว่าเราจำเป็นต้องฆ่าเว้นมีแต่ไม่ฆ่าอย่างเดียวรู้ว่าเจตนาฆ่ามีผลต่อไปอย่างไรถ้าเว้นจากการฆ่ามีคุณานิสงส์มีประโยชน์อย่างไรแล้วก็เพิ่มพูนเจตนาเพื่อการไม่ฆ่าต่อไป อย่างไรเนี่ยนะพันกุศลธรรมที่สำคัญอันหนึ่งก็คือกุศลศีลนั้นเราต้องหมั่นมามาปรารภให้กุศลศีลเนี่ยแข็งแรงมีกำลังพันคนที่ลักษณะอย่างหนึ่งของผู้มีศรัทธาคือเป็นผู้มี มีศีลเนี่ยนะเพราะว่าถ้าเรากุศลเจตนาไม่หนาแน่นเราเองจะศึกษาพระพุทธคุณได้ไม่กว้างขวางเท่าที่ควรจะเป็น โดยเฉพาะอย่างว่า ข้อความที่ปรารภศรัทธาเป็นถ้อยคำที่คนไม่มีศรัทธา เกลียดที่สุดเหมือนกันนะ บอกว่าคำพูดที่ปรารภศรัทธาคนไม่มีศรัทธา ไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภศีล คนทุศีลไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภความเพียรคนเกียจคร้านไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภสติคนหลงลืมไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภสมาธิคนฟุ้งซ่านไม่ชอบฟังถ้อยคำปรารภปัญญา คนโง่เขลาไม่ปรารถนาจะฟังเนี่ยนะนั้นอันหนึ่งที่ที่เราศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยนะจะช่วยตรวจสอบแล้วก็รักษาสุขภาพจิตของเราไปเรื่อยๆในที่สุด จิตที่นำออกจากทุกข์เนี่ยนะตัวที่นำออกจากทุกข์นี่อยู่ที่ไหน หลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่นหรือว่าหลุดพ้นเพราะตรัสรู้หรือเพราะรู้โดยชอบอริยมรรคเกิดที่ไหน เกิดที่ไหนก็เกิดที่ที่ใจอีกนั่นแหละอริยมรรคเนี่ยประชุมที่ไหนประชุมลงที่ใจเกิดพร้อมกับใจแล้วใจของเรามีคุณภาพพอที่จะรองรับอริยมรรคได้ไหมสร้างฐานรองรับอริยมรรคได้ไหมเนี่ยนะมันก็ต้องพยายามมองในความเจริญเติบโต เหมือนอย่างว่าคนที่ปลูกต้นไม้ นะคนที่ปลูกต้นไม้ก็ยังหวังความเจริญเติบโต อะไรออกเป็นดอกเป็นเป็นผลเป็นอะไรทั้งหลายเลยนะเป็นดอกเป็นช่อเป็นผลเป็นอะไรไป คนที่ปลูกศรัทธาเป็นต้นเนี่ยนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยพระสารีบุตรมองเห็นพระพุทธเจ้ามีมีอะไร รากของพระองค์คือ ศีลลำต้นคือ ลำต้นคืออะไร มีสมาธิเป็นลำต้นมี ปัญญาเป็นกิ่งก้านมี อภิญญาเป็นดอกมีวิมุตติเป็นผลอันนั้นคือต้นไม้คือพระพุทธเจ้า มีศีลเป็นรากมีสมาธิเป็นลำต้นมีกิ่งก้านเป็น ปัญญาปัญญาคือกิ่งก้านดอกที่งดงามออกช่อทั่วไปหมดเป็น อภิญญาวิมุตติเป็นผลผลของ ทีนี้เราทั้งหลายเนี่ยนะเราก็ปลูกที่จริงเนี่ยเรามาปลูกอะไรไว้ในใจของเราบ้างแล้วปลูกฝังให้มันลงอยู่ในใจของเราเลยนะ ปลูกศรัทธาลงในใจของเราเนี่ยนะ ปลูกต้นศรัทธาขึ้นในใจปลูกต้นศีลลงในใจปลูกต้นเจตนาเนี่ยลงในใจแต่เป็นเจตนาที่เป็นศีล เรียกว่าในกุศลธรรมทั้งหลายใครที่เรียนอภิธรรมมาเนี่ยนะ ศึกษาธรรมะคืออะไรคือดึงคุณภาพของมหากุศลและเจตสิกที่เกิดร่วมเอามาใช้งานในมากที่สุด ดึงเอากุศลเจตสิกทุกชนิดเอามาใช้งานเพิ่มพูนคุณภาพให้หมดเลยเช่นดึงกุศลเจตนาออกมาให้มันมีกำลังเพราะเจตนาเป็นศีลก็ดึงเจตนาออกมาใช้งานให้มันเต็มที่ ดึงกุศลสัญญาออกมาใช้งานให้เต็มที่ดึงความสุขที่เป็นไปกับกุศลให้มีอย่างเต็มที่ดึงหิริโอตตัปปะดึงวิตกดึงวิจารที่เป็นไปกับกุศลวิตกเป็นต้นเนี่ยนะดึงกุศลธรรมเหล่านั้นให้เป็นภูมิคุ้มกันอย่าง เต็มที่เลยแหละเรียกว่าสมาทานปลูกฝังบุญกุศลเหล่านี้ให้ต้นบุญต้นกุศลเหล่านี้เจริญงอกเงยงอกงาม ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะใครที่เรียนปัจจัยมาจะรู้ว่าอย่างเช่น กลุ่มอโลภะอโทสะอโมหะเป็นเหมือนกับราก เหตุ สมาธิเป็นต้นเป็น มรรคสมาธิเป็นต้นเป็นมรรคเนี่ยนะเป็นมรรคอะไรเป็นอินทรีย์อะไรเป็นมรรคอะไรเป็นเหตุเนี่ยนะอะไรเป็นอธิบดีเป็นต้นเนี่ยเขาจะมีการใคร่ครวญแล้วก็พัฒนาคุณภาพแห่งกุศลธรรมเหล่านั้นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยนะทำยังไงจะดึงคุณธรรมเหล่านั้นให้เจริญงอกเงยเพราะคุณธรรมเหล่านั้นที่อยู่ในใจเรานี่แหละเป็นนิยานิกธรรมเป็นคุณธรรมที่จะนำออกจากทุกข์เนี่ยนะมันสมาทานมันอธิษฐานปลูกฝังให้คุณธรรมเหล่านี้เจริญเจริญเท่าไหร่ก็ใกล้ต่อความพ้นทุกข์เท่านั้นแต่ถ้าไม่เจริญขึ้นเลยเนี่ยนะ ก็ต้องมาทบทวนเหมือนกันว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเนาะทำไมกุศลไม่เจริญเลยหรือเราไม่เคยตั้งอัตตสัมมาปณิธิให้กุศลเจริญ มาฝึกขึ้นเลยว่ากุศลต้องเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นแล้วก็ทบทวนในกุศลที่เราได้กระทำมาแล้วให้ดีๆเนี่ยนะ นี่มาขึ้นข้อความในอรรถกถาพุทธวงศ์นะนะเรื่องพรรณนาสุเมธกันเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องท่านสุเมธบัณฑิต ในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสอง ข้อความที่พรรณนายกย่องกล่าวถึงข้อความเมื่อ สี่อสงไขยแสนกัปเนี่ยนะที่สุดถอยหลังนับแต่วันที่พระองค์แสดงพุทธวงศ์เนี่ยนะสี่อสงไขยแสนกัปมีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าอมรวดี เป็นเมืองที่งามน่าดูน่ารื่นรม ทีนี้ก็มีการสงสัยตั้งว่าเอ๊ะแล้วพระสูตรนี้ที่พระองค์ตรัสขึ้นมาเนี่ยตรัสพุทธวงศ์ขึ้นมาเนี่ยมีอะไรเป็นเหตุตั้งให้เกิดพระสูตรนี้แสดงขึ้น เพราะว่าบางสูตรเกิดจากอัธยาศัยของพระพุทธเจ้า บางสูตรเกิดจากอัธยาศัยของผู้ฟังทั้งหลายบางสูตรเกิดจากการถามบางสูตรมีเรื่องราวมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพระองค์ก็เลยแสดงธรรม ทวนเองนะว่าพระสูตรเนี่ยนะโดยมากเนี่ยมีเหตุให้เกิดอยู่สี่อย่างแค่นี้แหละ หนึ่งอัธยาศัยของพระพุทธเจ้าเอง พระองค์อยากจะพูดเรื่องนี้ มีอยู่อย่างอย่างเช่นพวกกลุ่มมรรคกลุ่มมรรคกลุ่มโพชฌงค์กลุ่มคุณธรรมโพธิปัจจยธรรมนะส่วนหนึ่งเลยเกิดจากอัธยาศัยของพระองค์เอง พระองค์จึงแสดงพวกมรรคพวกโพชฌงค์พวกคุณธรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยเพราะว่าคุณธรรมเหล่านั้นน่ะดีมีประโยชน์แต่คนทั้งหลายไม่ค่อยเห็นไม่รู้จักสาวกของพระองค์ไม่ซาบซึ้งไม่ค่อยมั่นใจในคุณธรรมเหล่านั้นอัธยาศัยของพระองค์ก็เลยว่าเห็นว่าคุณธรรมเหล่านี้เป็นคุณธรรมที่ดีมีประโยชน์มีคุณค่า พระองค์ก็เลยเอาคุณธรรมเหล่านั้นออกมาแสดงเพราะอัธยาศัยของพระองค์นั้นนะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยใน โพธิปักขิยธรรมนั่นเอง หรือยกตัวอย่างเช่นบอกว่า พระสูตรที่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้อื่นไม่ได้เชื้อเชิญแล้วพระองค์ตรัสโดยอัธยาศัยของพระองค์เองเช่นอากังขยสูตรวัฏสูตร นะนะอากังขยสูตรก็สูตรที่ว่าสูตรที่เป็นเหตุให้สมความปรารถนา นะก็คือศีลสมาธิวิปัสสนานั่นเอง นะว่าผู้ที่สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิวิปัสสนาเนี่ยปรารถนาสิ่งใดก็สำเร็จสมความปรารถนาแม้กระทั่งปรารถนาเป็นที่รักเป็นที่เคารพแห่งเพื่อนพรหมจรรย์จนถึงปรารถนาอรหัตตมรรคอรหัตผลก็สำเร็จนะนะอภิญญาเป็นต้นเนี่ยหายห่วงเลย อันนี้เป็นอัธยาศัยของพระองค์เนื่องจากพระองค์เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยในศีลบางสูตรเนี่ยแสดงถึงอัธยาพูดถึง อะไรสมาธิเนี่ยนะเพราะพระองค์มีอัธยาศัยในสมาธิบางสูตรกล่าวถึงปัญญาเพราะพระองค์มีอัธยาศัยในปัญญาเนี่ยนะพระองค์นี้มีอัธยาศัยในการเจริญคุณธรรมทั้งหลายพระองค์จึงแสดงคุณธรรมเหล่านั้นตามอัธยาศัยของพระองค์ดังที่กล่าวไปว่าสติปัฏฐานเนี่ยหลายสูตรพระองค์แสดงตามอัธยาศัยของพระองค์เองเพราะพระองค์มีอัธยาศัยในการเจริญสติปัฏฐานมีอัธยาศัยในการเจริญสัมมัปปธานมีอัธยาศัยในการเจริญอิทธิบาทมีอัธยาศัยในการเจริญ อินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคหรือคุณธรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยที่เป็นคุณธรรมทั้งหลายพระองค์มีอัธยาศัยอย่างนั้นก็เอาออกมาเล่าเอาออกมาพูดว่าเออเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้นะเรื่องนี้เป็นอย่างนี้เหมือนกับว่าคนที่มีความในใจ มีความในใจก็เอาความในใจนี้ออกมาเล่าฉันใดพระพุทธเจ้าก็มีข้อความที่มีอยู่ในใจของพระองค์คือคุณธรรมพระองค์ก็เอาออกมาเปิดเผยเอาออกมาประกาศออกมาแสดง อันนี้เขาเรียกว่าเกิดเนื่องจากอัธยาศัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ที่จริงถ้าเราเข้าใจว่าพระสูตรเกิดจากอะไรเป็นเหตุให้แสดงพระสูตรออกมาเนี่ยเราจะเข้าใจลักษณะพระธรรมได้มากยิ่งขึ้นว่าปริยัติที่พระองค์แสดงแต่ละสูตรนั้นต้องการอะไรเนี่ยนะเกิดจากใครใครเป็นเป็นต้นเหตุให้แสดงธรรมอันนี้ขึ้นมา อย่างที่สองเป็นสูตรที่เกิดจาก อัธยาศัยของผู้อื่นผู้